สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สินค้าที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านี้จะเป็นเครื่องเจียจาน C เก้าสามสี่ศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ช่างอธิบายนะคะ ว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นใช้งานยังไง และตัวเครื่องใช้งานยังไงนะคะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับของเครื่อง อันนี้จะเป็นชุดเจียดำนะครับ แล้วก็อันนี้ใบมีด ใบมีดเจียดำนะครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ทั้งทั้ง disc และ drum นะครับ จะใช้แค่ชุดนี้ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นรองข้างหลังหลังจานนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นยางรัดกันสถาน
ค่ะ
มีให้สองเส้นครับ เส้นเล็กกับเส้นใหญ่
ค่ะ
นะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีตัวนี้ไขใบมีดให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาดูที่ตัวเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ
อันนี้พี่ช่างจะสอนวิธีเจีย
วิธีการเจีย disc นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการเจีย disc ก่อนนะครับ วิธีการใส่นะครับ แล้วก็จาน อาจารย์ใส่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ตัวนี้
ประคองจานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องประคองจานมาด้วยครับนี่ครับ เอาใส่เข้าไป แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ที่ที่เรามีอยู่เราก็ใส่เพื่อให้ให้เราไขน็อตได้แน่น ยึดจานได้แน่นนะครับ ใส่ให้เต็มแกนนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้เราก็ใส่น็อตตัวนี้ล็อก
ค่ะ
เราต้องประคองจานไว้ด้วยครับกันหล่น
ค่ะ
แล้วก็ใช้กุญแจไข
ไขให้แน่นอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไขแค่พอตึงมือครับ
พอตึงมือนะคะลูกค้า
อ่าแค่นี้ครับ แล้วเราก็มาทำการตั้งใบมีดนะครับ ก็หมุนหมุนตัวนี้ ตัวรางเลื่อนตัวรางนะครับ หมุนเข้าไป ตัวนี้ตัวนี้มีสองระบบ manual กับ auto นะครับ
ค่ะ
เราก็หมุนเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็ดู เราก็หมุนตัวนี้เข้าไปครับ ตั้งใบมีด เราหมุนตั้งใบมีดนะครับเข้าไป
หมุนตั้งใบมีดก่อนนะคะลูกค้า
ทั้งนอกทั้งในครับ เราก็จิกลงไปก่อนยังไม่ต้องเปิดเครื่องนะครับ ก็ แล้วเราก็ดูว่าข้างหน้ากับข้างหลังกินเท่ากันไหม ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นหน้าจานข้างหลัง ข้างหน้า ใบมีดกินไม่เท่ากัน เราเราขยับตัวนี้ก็ได้ครับ
ขยับตัวนี้นะคะ ถ้าเวลาใบมีดกินไม่เท่ากันนะคะลูกค้า
เราขยับตัวนี้ นะครับ เลื่อน
ขยับแท่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับขยับแท่นใบมีดครับ เราก็ค่อยๆคลายออก นะครับ แล้วเราก็หมุน หมุนใบมีดข้างในเข้า แล้วก็ดู
ค่ะ
ว่าฝั่งด้านหน้าทางนี้ จะกิน จะกินถึงตรงนี้ไหม นะครับ
ค่ะ
เราก็ดูแล้วเราก็ล็อก
ล็อกนี่แค่พอตึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตึงมือพอ แล้วก็เราก็ถอยใบมีดออกนะครับ หน่อยหนึ่ง
ถอยเพื่ออะไรคะพี่ช่าง
เพื่อเพื่อที่เราเดี๋ยวเราเปิดเครื่องจะไม่ให้ใบมีดโดนโดนจานครับ
ค่ะ
แล้วเราค่อยหมุนเข้าเกียร์เกียร์จานใหม่
ค่ะ
นะครับเราเปิดเครื่อง ปึ๊บ หมุนหมุนด้านนอกกับด้านในอันไหนก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
นะครับ ครับ ตอนนี้เรากินด้านนอกแล้ว อันนี้ด้านในเราก็หมุนด้านใน ปึ๊บ พอได้ประมาณนี้เราก็ล็อกตัวนี้ครับ พอ ล็อกไม่ต้องไม่ต้องถึงกับตึงมากครับล็อกแค่ให้ล็อกว่า ล็อกอยู่แล้วเราก็มาสับ auto ตัวนี้ถ้าอยู่ถ้าอยู่แบบนี้ทีขึ้นข้างบนจะเป็นแบบนี้จะเป็น manual
ค่ะ
ใช้ใช้มือหมุนออก
ใช้มือหมุนออกนะคะ
อันนี้พอเราตั้งเราใช้ auto ก็ได้ครับ ปึ๊บเราก็สับลง
ออโต้ ค่ะ
จะเป็น auto เขาจะเดินถอยหลังออกมาครับ
ถอยหลังออกมานะคะ เขาจะเริ่มสกัดจานออกมานะคะลูกค้า
เครื่องเราเครื่องเราก็เพิ่มเติมเครื่องเราสามารถที่ปล่อยทำงานได้ครับเพราะเรามีตัวตัวตัด limit ตัวตัดตัวนี้อยู่นะครับ
limit ตัดนะคะ ของเรามี
นี่ตัดตัดการทำงานนะครับเราถ้าเราไม่ได้อยู่เฝ้าเขาจะตัดเหล็กตัวนี้ จะมาแตะเหล็กตัวนี้
ค่ะ
แตะตัวนี้ปุ๊บจะหยุดเลยครับ
ค่ะ
สมมุติว่าแตะแทนเหล็กครับนี่ครับ
นี่ค่ะเครื่องหยุดทำงาน
เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับอันนี้คือข้อพิเศษขึ้นมา อันนี้เราก็เปิดเครื่องทำงาน
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีเจียดิสนะคะ
อ่าอันนี้ก็เบื้องต้นนะครับอันนี้ก็เจียเสร็จแล้วนะครับหนึ่งรอบอ่าเราก็สับ auto ขึ้นนะครับเพื่อหยุดการทำงานนะแล้วก็หยุดเครื่องอันนี้เราแจ้งเบื้องต้นก่อนนะครับจานถ้าเป็นรูปแบบอย่างนี้เราต้องเจียสองถึงสามรอบนะครับถึงจะถึงจะได้เนียนแบบนี้นะครับเพราะว่าจานเขาเป็นเส้นมาอันนี้เราก็เจียให้ดูเป็นวิธีการใช้งานนะครับเราก็จะเจียรอบเดียวเดี๋ยวเราจะมาดูการเจียดัมกันต่อนะครับ
ค่ะได้ค่ะพี่ช่าง
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธี
เดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับเดี๋ยวเรามาดู วิวิธีถอดนะครับเราก็เอามือประคอง
วิธีการ ประคองจานไว้นะคะลูกค้า
ใช่ครับประคองจานไว้แล้วก็ ขันเอากุญแจขันนะครับ แล้วก็เอามือหมุนแล้วก็ประคองจานไว้นะครับ แล้วก็ดึงอะแดปเตอร์ออก อีกชุด ปึ๊บแล้วก็จานลงครับ นี่ครับด้านหลังก็เกือบจะเรียบแล้วนะครับแต่เราต้องเจียอีกรอบนึงครับแล้วก็ด้านหน้าอีกรอบนึงหรือสองรอบ เพราะว่าจานเขาเป็นเส้นมาเยอะ
ค่ะ
นะครับ วิธีการเจียดิสก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการเจียดัมนะครับ
ค่ะได้ค่ะพี่ช่าง
การเจียดัมเราก็ต้องยกตัวนี้ลงนะครับป้อมใบมีดดิสออกเราก็ไขน็อตตัวนี้นะครับกุญแจเบอร์สิบแปดนะครับเป็นน็อตเบอร์สิบแปด
อัน อันนี้เราทำการไขป้อมใบมีดออกนะคะ
เราก็ยกออกนะครับ ก็ไขน็อตตัวนี้ออกอันนี้จะเป็นใส่ดำนะครับ
ค่ะ
นี่ครับเราก็ใส่อันนี้เป็นป้อมมีดเจียดำนะครับเรา เราก็ใส่ไปก่อนนะครับ
อันนี้จะเป็นป้อมมีดนะคะ ของดัมเบก
ครับดำ
อันนี้ที่พี่ช่างกำลังหมุนนี่คืออะไรคะ
อันนี้คือแกนดำนะครับแกนดำของเราก็เป็นแกนใหญ่นะครับเท่าเท่ากับแกนดิสเลยนะครับแกนตัวนี้แกนตัวนี้ครับ
ค่ะ
เท่ากันเลยนะครับ เราก็ถอด ถอดอะแดปเตอร์ตัวละตัวรองหลังหลังหลังดำนะครับหลังดิสหลังดำนะครับเอามาใส่
ต้องลองตลอดใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับต้องลองครับ เอาใส่ วิธีการใส่ก็เหมือนดิสเลยนะครับ คล้ายกันกับดิสเลยครับ
วิธีการใส่จานนะคะประ
อันนี้ก็ต้องประคองเหมือนกันนะครับ เพราะดำค่อนข้างที่จะหนักกว่าดิสหน่อยหนึ่ง
ค่ะ คือประประคองจานอย่าให้หล่นนะคะ ลูกค้าเวลาประกอบจานค่ะ
ไข่ตึงมือพอตึงมือเหมือนกันครับ ปึ๊บเราก็เอาใบมีดมาใส่นะครับ
อันนี้วิธีการใส่ใบมีดนะคะ
อันนี้ครับเราก็มาดูวิธีการตั้งใบมีดนะครับ
อันนี้มีไฟส่องสว่างนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ
นะครับเราก็หมุนเข้าไปนะครับแล้วก็ดู ดูระยะตรงนี้ด้วยนะครับว่าจะชนกับจานไหมครับ เราตั้งเข้าไปก่อนเลยครับใบมีดยังไม่ต้องล็อกเอ่อชุดด้ำครับกับชุดตัวนี้ครับ
ยังไม่ต้องล็อกนะคะ
ยังไม่ต้องล็อกนะครับเราก็ตั้งก่อน ดูตัวเนี้ยดูขอบเนี้ยครับ ขอบตัวเนี้ยเกือบชนกับจานนะครับให้มันเหลือนิดนึง ครับ พอเหลือปุ๊บเราก็ตั้งนะครับ
ตั้งใบมีดเข้าจานนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราดูเอียงองศานะครับอันนี้เราจะใช้ยางรัดให้ดูนะครับยางนะครับสองเส้น
ยางสองเส้นนะคะ ยางเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ค่ะ อันนี้เราใส่เพื่ออะไรคะพี่ช่างค่ะ
กันสถานนะครับ
อ๋อ เป็นยางกันสถานนะคะ
เอ่อซับเสียงครับซับเสียงซับใบมีดนะครับกันสถาน
อ๋อ
ว่า จานที่เรามาสาธิตให้ดูมันบาง
ค่ะ
เราก็เดี๋ยวใช้ยางรัดให้ดูว่า วิธีการใช้ยางยางรัดให้ซับเสียงเป็นยังไงครับ
ใส่ทั้งสองเส้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใส่สองเส้นเส้นเดียวก็ได้ครับ นะครับรัดวิธีรัดก็ประมาณนี้
อันนี้จะเป็นยางรัดกันสถานนะคะ ซับเสียงค่ะ
พอได้แล้วนะครับเราก็ใช้หกเหลี่ยมล็อกนะครับ
ล็อกนะคะ ใช้กุญแจหกเหลี่ยมล็อกนะคะ
ล็อกน็อตสองตัวครับ
ล็อกแน่นไหมคะพี่ช่างหรือว่า
ล็อกแน่นพอตึงมือครับ
พอตึงมือนะคะ ลูกค้า
แล้วก็เราก็มาล็อกตัวนี้นะครับ
ล็อกตัวฐานป้อมใบมีดนะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้า
อันนี้ก็พอตึงมือนะครับ พอเราตั้งใบมีดเสร็จแล้วนะครับเราก็ ทีนี้ก็จะเป็นเป็นตัวนี้แล้วนะครับที่ถอยใบมีดนะครับเดินเข้ากับเดินออกไขเข้าเดินเข้าหาจานนะครับดูว่าแตะจานแค่ไหนแล้วทีนี้เราก็เปิดเครื่องครับ
เปิดเครื่องนะคะ
แล้วก็เดินใบมีดเข้าหาจานครับ ตัวนี้ก็ทำเหมือนดิสเลยครับก็จะมีเสริมตัวนี้มานะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกตัวล็อกไม่ให้เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ให้ป้อมใบมีดขยับใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเราทำการล็อกแล้วนะครับเราก็สับเดิน auto สับ auto เดินออกเลยครับเหมือนกัน
คล้ายๆกับเจียดิสเลยนะนี่นะคะเขาค่อยสกัดจานถอยออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นการใช้งานของเครื่องเจียจานนะคะ รุ่น ซี เก้าสามสี่ศูนย์ นะคะ ลูกค้า
อ่าอันนี้อันนี้ก็เจียเสร็จแล้วนะครับ ใบมีดออกมาสุดแล้วนะครับ ออกมาสุดจานแล้วนะครับ
ค่ะ สุดจานแล้วนะคะ
ครับก็เราก็หยุดนะครับ
สับสวิตช์นะคะ
สับ สับออโต้สับสวิตช์นะครับแล้วก็จานนี้เราต้องเจียอีกถึงรอบสองรอบนะครับ
สับออก
แต่ตอนนี้จานคือจานเราบางมากแล้วนะครับ ก็คือเจียให้ดูเป็นวิธีการ
ใช้งานนะคะ
ใช้งานนะครับ test เครื่องเจียให้ดูนะครับ
ค่ะ
วิธีการใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูถอดนะครับคือเดี๋ยวถอดจานออกครับ
อ่า
ก็เหมือนก็ถอดดิสถอดจานดิสออกเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็เอาเอายางออกนะครับ
ยางรัดกันสถานออกนะคะ
ครับเราก็มาถอดจานกันนะครับ เหมือนเดิมครับ มือประคองจานมาครับไขน็อตออก นี่ครับ
อันนี้เป็นวิธีการเอาจานออกนะคะ ลูกค้า วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ช่างมากเลยนะคะ ที่มาสาธิตวิธีการใช้เครื่องเจียจาน ซี เก้าสามสี่ศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ